เพื่อนๆคะ ทุเรียนในสวนใบเหลืองๆเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ใบทุเรียนเป็นสีเหลือง เหมือนไม่เคยได้กินน้ำ ไม่เคยได้กินปุ๋ยเลย แต่ว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ก็จะให้เท่าๆกันนะคะ ให้เท่าๆกันหมดทุกต้นเลยค่ะ เหตุไฉนต้นนี้ถึงเป็นแบบนี้ เป็นสีเหลืองนะคะ เขาเป็นอะไร เขามีเชื้อ เชื้อรา เชื้อโรคอะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ใบเขาไม่เจริญงอกงามเลย ใบขาดสารอาหารอันไหน ใบขาดสารอาหารอันไหน มีผู้รู้มาบอกป้าศรีหน่อย ป้าศรีก็เพิ่งจะ เอ่อ มาลงมือทำสวนปีนี้ปีแรกเนาะ ปีอื่นๆก็มีน้องก็ทำให้ นี่ค่ะ มีทุเรียนอยู่ สามสิบ ต้น มีสมบูรณ์อยู่ประมาณ เก้า ต้นเท่านั้นแหละ เก้าหรือสิบ ต้นเท่านั้นแหละ ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ปุ๋ยให้น้ำเท่าๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าศรีจะพาไปดูต้นที่เขาสมบูรณ์ปลูกพร้อมกัน ว่าเขาจะเจริญเติบโตมากมายแค่ไหนนะคะ แต่ต้นนี้ก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้ได้เท่านี้นะคะ นี่มีอยู่หลายต้นค่ะ เกือบสิบต้นเนี่ย เป็นแบบนี้ส่วนทุเรียนต้นนี้ใบเขียวค่ะ ใบเขียวงอกงามมาก เจริญเติบโตดีค่ะ ต้นนี้กำลังจะแตกยอดอ่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กำลังจะแตกยอดอ่อน ได้ปุ๋ยได้น้ำเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ด้วยเหตุไฉนทำไมต้นนี้ถึงงาม ต้นนี้งาม ต้นก่อนหน้านั้นไม่งามเลย นี่ดูใบนะคะ ดูใบของทุเรียนรู้ว่างามแล้วค่ะ ใบเขาจะใหญ่ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะใหญ่ เขียว ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็น่าจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าใบเขาไม่เงามันเนาะ ทุเรียนสมบูรณ์เนี่ยเขาจะเงา ใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม สมบูรณ์ แต่ได้เท่านี้ก็เอาค่ะ ได้เท่านี้ก็เอา เพราะว่าป้าศรีก็ ดูแลต้นไม้ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ ต้องให้ฮอร์โมนแบบไหน ต้องให้สารอะไร ก็อยากจะให้ผู้รู้เขา เข้ามาแนะนำป้าศรีหน่อยก็ดีเนาะ ป้าศรีก็ ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะคะ ปลูกทุเรียนในเนื้อที่สามไร่ เท่านั้นแหละค่ะ การให้ปุ๋ยก็จะให้รอบๆโคนต้นนะคะ ห่างจากลำต้นมาหนึ่งเมตร นี่ หว่านหว่านปุ๋ยให้ ให้ห่างจากโคนต้นมาหนึ่งเมตร นะคะ หญ้านี่งามมากเลยค่ะ หญ้างามแตกใบอ่อนขึ้นมาเต็มเลย นี่ อยากจะมีวัวเนาะเอาให้วัวกินน่าจะอิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ แต่ว่าต้นทุเรียนก็จะได้เท่านี้ ต้นทุเรียนก็จะได้เท่านี้นะคะ แต่เขากำลังแตกใบอ่อนค่ะ ส่วนต้นที่ผ่านมาใบอ่อนก็ยังไม่แตกยอดอ่อนก็ยังไม่มี นะคะแต่ว่าใบเขาจะเหลือง คือป้าศรีก็ไม่แน่ใจว่า รากเขานี่จะมีเชื้อรา ในดินหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่มีความรู้นะคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆ ชม แบบนี้ไปก่อนให้น้ำให้ปุ๋ยเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆทุกต้นเลยค่ะ ให้ทุกต้นเลยแต่ว่าหญ้านี่งามมาก งามมากหญ้าแตกใบอ่อนเขียวขจีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอจบลงตรงต้นทุเรียนต้นนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้า มารับชมนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยค่ะ